รายการต่อไปนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนด้วยนะครับ สนับสนุนโดย BT Market Trading can be easy FX Pro Trade Like a Pro นะครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ต่อเพื่อน 1 คนเลยนะครับ เรียกได้ว่าให้เยอะมากๆ A9FX ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตัวใหม่ฝากเงินครบ 500 เหรียญรับเครดิตโบนัส 100 เหรียญและเงินโบนัสตรงนี้นะครับเทรดได้ครบ 6 lot size ภายในระยะเวลา 30 วันตั้งแต่วันที่นักลงทุนได้รับนะครับในส่วนของตัวโบนัสดังกล่าวนี้จะแปรเปลี่ยนไปเป็นยอด balance ซึ่งจะทำให้นักลงทุนนะครับสามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดจริงๆได้ด้วยนะ XM ครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตัวใหม่ครับโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ยังไงใครสนใจต้องรีบๆกันหน่อยแล้วนะครับนักลงทุนขอบคุณครับ เราพานักลงทุนครับมาดูกันที่ข่าวเกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะครับล่าสุดแล้ว Goldman Sachs มองน้ำมันแตะ 110 เหรียญ Goldman Sachs ระบุว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน OPEC และชาติพันธมิตรหรือว่า OPEC Plus นั้นจะออกมาตรการเพื่อช่วยหยุดการร่วงลงของราคาน้ำมันและก็สร้างสมดุลให้กับตลาดในการประชุมที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 ธันวาคมที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเพื่อหารือถึงนโยบายการผลิตในอนาคต คาดการณ์ถึงการหั่นกำลังการผลิตของ OPEC Plus นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลต่อภาวะถดถอยอุปสงค์น้ำมันดิบที่อ่อนแอในจีนจากมาตรการล็อกดาวน์ตัวใหม่นะครับเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และการประเมินผลกระทบของมาตรการเพดานราคาน้ำมันของชาติตะวันตกต่อน้ำมันดิบรัสเซียที่กำลังเทขายน้ำมันออกสู่ตลาดก่อนวันที่ 5 ธันวาคมซึ่งเป็นผลกำหนดของสหภาพยุโรปที่มีคำสั่งห้ามนะครับจะห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียทางเรือในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ คุณเจฟฟรีย์นะครับคูรีหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์ของ Goldman Sachs กล่าวกับ CNBC ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีมุมมองบวกอย่างมากเลยนะครับต่อราคาน้ำมันในระยะกลางๆโดยจะคงประมาณการเอาไว้ที่110 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลสำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในปีหน้าอย่างไรก็ตามครับคุณคูรีชี้ว่ายังมีความไม่แน่นอนอีกมากมายเลยในอนาคตทั้งนี้นะครับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาโดยน้ำมันดิบเบรนท์ที่เคยซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ100 ดอลลาร์สหรัฐในเดือนสิงหาคมร่วงลงมาอยู่ที่ระดับ85 ดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางความหวังของหลายฝ่ายถึงการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus สำนักข่าว Wall Street Journal นะครับก็มีการรายงานครับว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยถึงเรื่องการเพิ่มกำลังการผลิต 500,000 บาร์เรลด้วยเช่นกันนะครับในการประชุมวันที่ 4 ธันวาคมที่ถึงนี้บางคนถามว่าแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงล่ะคุณครับหลักการเนี่ยมันมีแนวคิดง่ายๆเลยครับถ้า OPEC Plus เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันก็จะปรับตัวลดลง ถ้าสมมุติว่า OPEC Plus มีการชะลอการผลิตหรือว่าลดลงเยอะๆเลย ก็จะยิ่งหนุนทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะครับทุกท่าน นี่ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณครับ